สวัสดีครับ ผมอาทิตย์นะครับ จากแผนก R&D บริษัทไดเมทนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์นะครับ ของ ตัวสีทับหน้านะครับ ก็คือตัว Solagard นะครับ ซึ่งพี่ๆช่างๆทุกคนนะครับ ก็รู้จักกันดีนะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับในประเทศไทยนะครับ ซึ่งสีตัวนี้นะครับ มีคุณสมบัติสามารถยืดหยุ่นได้ ทนต่อสภาวะอากาศ ทนต่อแสงแดดนะครับ สามารถทาได้ทุกพื้นผิวเลย แล้วก็มีหลากหลายเฉดให้เลือกนะครับสำหรับใครพี่ๆช่างๆ หรือว่าทุกคนนะครับสนใจสามารถที่จะติดต่อมาทางเซลล์ของเราได้นะครับ ที่เบอร์ 02-323-2800 ครับ